ยายน้อย มาเจอกันหน่อยดิ บ้านพี่ปอบมันดัง คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีฟาร์มตกทุกข์ได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่ายาย เขาชื่ออะไร
ชื่อน้อยค่ะ
ยายน้อย มาเจอกันหน่อยดิ ยายน้อย
ไป
ตบนิ้วขาดเลย
ไป
แกดูหนังหรือเปล่า แกดูหนังปอบหรือเปล่าพี่ ยายน้อยแกดูหนังปอบผิดหรือเปล่า ได้ปะ อืมไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า คือปกติแม่เดินไม่ได้
สวยนะ
เจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมเนี่ย
หน้าหี
เฮ้ยเอ็งไปจับเขาทำไมเนี่ย ไอ้น้อย
ไป ในทำมา
พี่นี่แกกวนตัวเองนี่
นะ
ใช่ค่ะเขาควร
พี่แล้วคนไหนที่ว่ารู้ว่ากินเท่ากระดูกอยู่ไหนมายังคน
นะเพนนะเพนมาแทนมานี่หน่อย
ก็มานะเพนก็มา ไอ้พาด นี่จะเรียกแกอยู่เรียกไม่ชื่อนั่นแหละ
เออ ก็ตีมือขาดเลย เอาพี่เอาจับอะไรนะเมื่อกี้
พี่ไปนั่งตรงนู้นก็ได้
พี่จับอะไรนะ
เขาควรจริง
บอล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 ให้กันนั่งนี่
พี่พี่พี่เข้าไปกินกระดูกใครอ่ะ
ก็เรื่องกู
กระดูกทวด
พี่เห็นเขากินเหรอ
ไอ้บอย
เขากินยังไงอ่ะพี่เล่าให้ฟังหน่อยดิ
เขาก็จกกระดูกมากิน
กินหลายชิ้นไหม
มันคือ
แล้วกระดูกทวดยังอยู่ไหมตัวนี้
เขาคนก็ไม่ใหญ่ไปหมดแล้วอะ หกสิบหกใช่ไหม
เข้าไม่ได้
ดู
อายุเท่าไหร่แล้วยาย
โกดมันใหญ่เขาแต่ง
กูไม่หิมออก
แล้วตอนนี้กระดูกอยู่ตรงไหน
เขาสื่อสารกันเราไหม
อยู่บ้านนู้น บ้านน้อง
เขากินไปหลายชิ้นไหมพี่เห็นพี่อยู่ในเหตุการณ์
แต่พี่กินกี่ชิ้น
ไม่กิน
แล้วแล้วใครกินบ้างวันนั้นอ่ะ
ไม่มีใครกินเขากินเขาคนเดียว
เขาเอาทำกับแก้มมาเหรอ
ไม่ถึงกับแก้ม
เอ้า
ทำไมแกเมาหรือยังไงวันนั้น
เขาเมา
กินบ่อยไหมพี่
กูเมาตรงนั้นแหละ
เมื่อ
อย่าน้อยอย่าดื้อเดี๋ยวจะตีเลย
หน้าหี
เอา ไอ้ไข่ไอ้ไก่ใช่ไหมไม่ใช่ ไอ้ไก่ใช่ไหมอ่ะอ่ะแล้วยังไงต่อพี่เหตุการณ์วันนั้นมันมันเป็นยังไงอ่ะ
เขาเมาแล้วเขาไปจกกระดูกกิน
หลายชิ้น
ไม่หลาย
กี่คำอ่ะ
กินเขาเงียบเงียบเงียบ บอกกินทำไมเขาบอกเค็มมันมัน
เค็มเค็มมันมัน และพี่ไม่ได้ลองกินเหรอ แล้ว คนที่เขากินกระดูกอ่ะเขาเป็นอะไรกับป้าน้อยเนี่ย
เป็นแม่ใหญ่
ย่ายายใช่ไหม แม่ใหญ่เป็นทวด เป็นทวดเขาเป็นชวดรุ่นนี้อ่ะก็ต้องเป็นทวดแก
เป็นแม่ใหญ่นี่
เป็นแม่ แม่ใหญ่
ป้าน้อยเดินให้ดูหน่อยดิ
ไม่
เดินให้ดูหน่อย ป้าน้อย พาไปดูกระดูกกันดิว่ามันใช่ไหมว่ามัน
มันไปเตะตรงนั้นอะ
ไปเปิดประตู
เขาอยู่ไหนกระดูก
ด่วน
บ้านน้องสาว
ไปดูได้ไหม
ไปด่วนเลย
ไปเปิดดูหน่อยว่ามันใช่กระดูกเขาไหมว่ามันใช่ไหมนะ กระดูกคนไหนอ่ะพี่พี่พี่ลองเปิดดิไหนไหนไหนเอาเอาลองออกมาดิ
กระดูก
ไม่เอาเอาเอาออกมาเลย
ออกอย่างเงี้ย
เอาเอาออกมาหมด คือกระดูกของแม่
ของแม่ของแม่ใหญ่และอันนี้แม่
เขาเสีย
อันเนี้ยของแม่
ของคนนี้
ใช่แล้วก็ของแม่ใหญ่ของแม่คนเนี้ย มาปนกันนี้
อ๋อรวมกัน
อ๋อ
อืม รวม
ยายเป็นยายเขา
แล้วมีรูปยายที่เสียไหมที่ว่าเขากินกระดูกอ่ะไม่มีเหรอ
อันนี้ใช่ป่ะอันนี้ใช่ไหม
รูปแม่ใหญ่มีไหม
ใช่
เอางงเริ่มงงแล้ว
ไม่อันนี้รูป
หมายถึงว่ากระดูก
อัน
ใคร
ที่เขากินอ่ะ
เนี้ย
กระดูกมีสองคน
กระดูกของสองคน
อ่า
อืม
อ๋อคือหมายหมายความว่าข้างในเนี่ยมีกระดูกสองคน
ใช่
คือของคนนี้
ใช่
กับอีกคนหนึ่ง
ใช่
อีกคนหนึ่งซึ่งไม่มีรูป
มีรูปไหม
ไม่ ไม่มีแล้วหายไปไหนหมดแล้ว
ไม่มีแล้ว
และ
เขาเขาเขากินโกดงี้เหรอครับตอนที่กินอ่ะ
เขาจกขึ้นมากิน
อันนี้เลยใช่ไหม
อ่ะ
ยังไงลองทำท่าอยู่ดิ
มันก็ทำท่าก็หยิบ
ไม่ยังลองทำ
อ่ะทำปุ๊บ
อย่างเงี้ยหยิบเขาก็นั่งกิน
อ่ะลองกินอ่ะแล้วลองกินดู
ไม่ไม่ลองลองพี่ลองเคี้ยวมันเค็มอย่างที่เขาว่าไหม
ไม่เอาลองดิ
เค็มๆมันๆนะว่า
เอา
อ่ะหมอปลาลอง
เอาที่ลอง
หมอปลาลองจริงเหรอ
กิน
หมอปลาจะลองจริงเหรอ
กรอบหน่อยนะ
ฮะ
ลองลองกรอบหน่อย
ลบหน่อย
มันก็จะมันจะเค็มมันจริง
ชอบขำด้วย
ไม่ไม่ผมอยากรู้ว่าจริงไหม
ไม่เอา
นิดเดียว
ไม่ได้แล้ว
ก็กระดูกแม่ไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวเป็นซ้อนกันมาเป็นเขาอันนี้
อ๋อคืนนั้นคือเมากัน
เขาเมาเขาคนเดียวเขาฉันยังเป็นเด็กอยู่เลย
ไอ้ ไม่ไม่อยู่ข้างล่าง
แต่เราเห็น
จ้า
อ่ะแล้วเราไม่เตือนเขาเหรอ
ก็บอกไปกินกระดูกเขาทำไม
อ่ะแล้วเขาว่าไง
เค็มเค็มมันมันดีเขาว่าเงี้ย
เขาเขากินบ่อยไหมพี่
ไม่ค่อยบ่อยอะ
เราเห็นกี่ครั้ง
สองครั้ง
เอ้าไม่ได้กินครั้งเดียวด้วยแสดงว่าเศษเล็กๆเขาเลิกกินเลยนะอันนี้มันจะมีแต่ชิ้นใหญ่
สองครั้ง
ใช่ใช่ใช่
อืม ลองชิม
ไม่ชิม
อ่ะพี่ลองลอง
ไม่
อ๋อพี่เห็นกับตานี่คือสองครั้ง
ใช่
อ๋อแสดงว่าอาจจะมีมาแอบกินที่พี่ไม่เห็นหรือเปล่ามีอีกมั้ย
ไม่ จะไม่รู้อะ
ไม่เมื่อก่อนเขาอยู่บ้านหลังนี้ป่ะ
อยู่
อยู่ด้วยกันใช่ไหม
บ้านหลังนี้เลยใช่ไหม
เห็นไหมเห็นไหม พี่เลนนะแสดงว่าถ้าแกเมาแกพี่เลนน่าดูเลยนะเนี่ยปวกอะไรกันที่ว่ามีจอมปลวกอะไรกันไป
นู่นบวกบ้านเขานู่น
ไปเก็บ
ไปไปไปหา
ออกนี้ออกนี้ออกนี้
ไปหาคำตอบไม่ได้
มองนี้ได้
มีจอบไหมเอาจอบมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเป็นจอมปลวกขุดดูถามพยายามปลวกดูว่ามันใช่มึงไหม
หาจอบมาเต๋า จอบมาเร็ว
เอาจอบเอาเอาจอบมาเลย เนี่ยเหรอ ไหน
สองตัวครับเนี่ย
ใครบอกอะว่าเกี่ยวอะ อันนี้ผมลองขุดเล่นๆให้กูดูนะไม่มีอะไรนะเนี่ยปลวกก็ไม่มีแล้วเนี่ยตายหาหมดเลยเนี่ย
อุ้ยหมดเลยนี่หว่า อุ้ยคนลุก ตัวใหญ่นะเนี่ย
มี
ไม่มีอ่ะ
ตัวมีแต่ว่าเจอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ มันจะถ้าเจอพญาปลวกมันจะได้
เดี๋ยวเจอถึงแล้วเนี่ย
ชาวบ้านจะได้สบายใจไง
เฮียกินโชว์ใช่ไหมได้
มันไม่ใช่คอนเทนต์ไม่ต้องไปกินไปอะไรนะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
บอกเขาไปดิ มาทั้งทีกินโชว์เลย
นี่นี่นี่
มันต้องเอาจานใส่ให้เขาดู
เอาจานใส่ดูเลย
มีจานไหม
มีจานระวังปวกกัด
ต่อเช้า
ขอจานหน่อย
เช้าขอจานหน่อยเร็ว
ไม่คือเราจะทำให้
อืม
ครอบครัวเขาสบายใจไงว่าแท้ที่จริงแล้วอ่ะ มันไม่มีอะไร
อืม
ไหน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 พี่
ไอ้น้อง ไอ้มือสมัครเนี่ยรู้เลยเนี่ยจุดไหนบ่อย
โอ้ ไม่ได้
โอ้แน่นอนมาก ชำนาญ ชำนาญการ
โอ้เนี่ยตุ่มเลย
นี่เจอแล้ว ฮะ
รู้ได้ยังไง จอมปลวกหนึ่งมีกี่
มันมีกลิ่น
มีมีกี่มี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 ใจมันกี่อันนะพี่
อันเดียว
อันเดียวเลย
แต่ว่าบางอันมีสามอันแต่พอเปิดไปก็จะไม่เจอตัว
ไม่เจอออกเขาย้าย
มันหวงมันมันหวงมาก
ปล่อยกันก็ได้มันกัด
หวงมากเลย
เอาเลย
ไม่มีมีดแล้ว
ต้องมีมีดเล็กๆกับพี่อันนี้มันจานใหญ่
เจ้าของบ้านน่ะไอ้หนุ่มนุ่นน่ะ
ผมจะมากินไอ้เดี๋ยวไอ้เต๋า
สามคน เดี๋ยว ผู้ช่วยอย่างเดียว พอไม่มีพญาปลวกปั๊บมันก็จะสลายไปเอง
ทั้งลังเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เพราะอันนี้คือ
อ๋อ
ตัวขยายพันธุ์ทุกอย่าง
ตัวแม่ตัวแม่
รังหนึ่งมีอันเดียวเหรอครับ
ใช่ครับ แต่บางทีก็มีสองตัว
ตัวผู้ตัวเมียว่ากัน
ผมเคยเจอสามตัวนะ
หนีไปแล้ว
ไม่หนี
ล่วงไปตัวหนึ่งแล้วหมอปลาใช่ไหม
ไหน
ไม่มีไม่มี
ใหญ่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 
นี่ ดูตัวเองเลยอ่ะ อ่ะอินเสิร์ตก่อนเอา
เฮ้ยใหญ่เท่ากันนั่นเลยเนาะ
มีใบตองไหมเจอ ฉันไปขุดปลวกหลังบ้านแกมาแล้วนะ เขาติดเตาถ่านให้ยังไม่รู้
เออเดี๋ยวแตก
ไม่แตก
แตกเสียดายตายเลยโย
รถดีเอาเอารถดีมาลงหน่อยพี่
เฮ้ยน้ำลายไหล
เรื่องจริงเนี่ยปลานี่ช็อต
ซีอิ๊วมันมีนะ
ไม่ต้องช่องใช้รถดีพอ เค็มเกินรสนิดเดียว
อืม รสดีรสดี
ลอง
ปิ้งปิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะเลย
นี่ปิ้งย่างเป็นสิทธิ์พี่
ใครจะกินรอรอคิวเลยนะ ถึงรอคิวเลย
แต่นาที่เขาดำหรือหวาน
เออ พี่ปลา
นั่งรถมาสามชั่วโมง นั่งไงคนละสามชั่วโมงห้าชั่วโมงมา
มันปวก
มาช่วยเขา
ไม่ถูกไม่ถึงปวกเลย
ถูกแล้วกาย
ไม่ถึง
เนี่ย สุกแล้ว
ไม่สุก
สุกแล้วสุกแล้ว
ยังใสอยู่เลยเอาเอาไปปิ้งอีกหน่อยนึง
แล้วสุกแล้วสุกแล้วแข็งมาแล้ว แข็งแล้วแข็งแล้ว นี่พอเวลามันสุกอ่ะมันจะแข็งหมดแล้วเนี่ยแข็งหมดแล้วเมื่อกี้มันนิ่มไหมเหรอ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
นี่คือพญาปวกปิ้งย่าง
พญาปวกปิ้งย่าง
อ่ะเรื่องของเรื่องอ่ะที่ต้องการให้คนดูรู้ว่า
ดึงเข้าไป
ปวกเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรเราได้หรอกมันไม่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาไปเชื่อใครไม่รู้ว่าเกี่ยวกับปวกเออทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ว่าปวกอ่ะมันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ เราก็จะให้
ก่อนแน่นอน
ไกด์
แล้ว โอ้ย
หอมหอม
หอม
ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้มัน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 ต้องช่วยชาวบ้านเขาไกด์
อืมเฮียตัวใหญ่เลย
อร่อยไหม
โอ้ยอร่อยมัน มาทางนู้นด้วย
ตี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 ไม่หรอ
ปลา แล้วจะเอาตัวใหญ่ไว้ทำไมอ่ะ
มันชีสมันชีส
จะให้นักข่าวกินดูเลยว่าชาวบ้านจะได้
แล้วมือตีนสั่นเลย
กินเลยกินเลย กินไปเลย มันมัน กินไปเลย
ไม่ต้องเคี้ยวดิขนลุกไปเคี้ยวทำไมล่ะ โอ้แล้วใหญ่ด้วยอ่ะ
เคี้ยวเคี้ยวอร่อย
นิ่ง
นี่คือ
ใหญ่เกินนะ
ไม่เป็นไร
ให้เฮียนัดแดกด้วยอ่ะ
ใหญ่นะ
เฮียแดกไปเลยอย่าพูดมาก ช่วยชาวบ้านเขา เคี้ยวค่อยๆเคี้ยวเคี้ยว
หัวอย่าเอาหัวไปดิ
กินได้กินได้
กินได้เหรอ
หัวมันหัวมัน
หัวมันเหรอ อร่อยเห็นไหมเหมือนชีสเลย
โอ้
ย
เอ้ยหมดแล้ววะ หมดแล้ววะ
อร่อย เป็นไงไกด์
อร่อยอร่อย
อร่อยมันมันเหมือนชีสเลย
อร่อย
ไปดูไปดูบอลอ่ะลูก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 หลานมาเฮียน้อย เฮียน้อยจ๋า ง่วงไหม เจ็บปะเนี่ย
เต่ามาใกล้
เข้ามาลูกลูกเข้ามาพี่ฟังผมนะ ผม เดินสำรวจทั่วหมดแล้ว ตามที่พี่เชื่อว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วแม่แกกินกระดูกปรากฏว่าพอเข้าไปแล้วไอ้เศษเท่ากระดูกมันอะไม่ได้ส่งผลเพราะกระดูกเนี่ย ผมไม่สามารถสัมผัสกับวิญญาณคนตายได้แล้วแสดงว่าเขาไปผุดไปเกิดแล้ว เขาไปผุดไปเกิดแล้วซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการกินกระดูกส่วนประเด็นที่สองที่พี่สงสัยเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือจอมปลวกหลังบ้านสองหลังที่มีศาลเก่า ผมก็ขุดออกมาแล้วแล้วก็ไม่เจอผีด้วยแล้วก็เจอพญาปลวกสามตัวจริงแต่พญาปลวกสามตัวผมก็ให้นักข่าวสองคนแล้วก็เฮียนัทกินไปแล้วคือถ้ามันจะเกิดอะไรก็เกิดกับสามคนนี้
เฮียนัทด้วยตัวใหญ่ เฮียนัทตัวใหญ่
ส่วนประเด็นที่บอกว่าตรงนี้มันมีคนกินยาตาย
มาแล้วกำลังนั้น
ก็ไม่เกี่ยว วิญญาณเขากลับพบกับภูมิแล้ว ส่วนแม่ของพี่อ่ะผมพยายามหาจุดเลยนะส่วนแม่ของพี่อ่ะที่มันเกิดอาการแบบนี้ อย่างที่ผมถามพี่ทีแรกอ่ะว่าแม่ป่วยเป็นโรคไตใช่ไหม มันเกิดจากตรงนี้พี่ เมื่อกี้ผมโทรหาคุณหมอแล้วเขาจะลืมเวลาลืมทุกอย่างพี่ ผมแนะนำพี่ ถ้าไม่อยากให้แกช็อก พี่ต้องพาไปโรงพยาบาล เนี่ยมันเกี่ยวกับโรคไตพี่เมื่อกี้ผมคุยกับหมอวิทยาศาสตร์แล้ว นะไม่เกี่ยวกับผี
พี่น้องกูเยอะ
ไม่เกี่ยวกับผีเลยแต่อาการท่าทางที่แม่แกเป็นหยิบนู่นหยิบเนี่ย มันเกิดจาก จิตที่แกปลูกฝังแสดงว่าที่ผมบอกแกต้องดูหนังสมัยก่อนบ้านผีปอบมันดัง เนี่ย บ้านผีปอบมันดังและมันอยู่ใน เอ่อเอ่ออยู่ในสามัญสำนึกหรือว่าอยู่อยู่ใต้สำนึกของพี่ เกิดจากตรงนี้พี่พี่พาแม่ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวแม่ดีขึ้นเลย แต่ไตแกหนักนะเพราะแกบวมหมดแล้ว เพราะมันจะหลอนไงพี่พอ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 มันทำงานหนักปั๊บเนี่ยมันจะเห็นภาพหลอนนะครับแล้วหูมันจะแว่ว
แว่ว
เข้าใจไหมมันมันมันเหมือนคนที่ ติดเหล้าหนักไปเลยพี่ มันจะเกิดอาการแบบนั้นเลย
ไปคุยส่วนตัวกับพี่ปาครับสบายใจอ่ะคุยกัน
พี่แกช็อกได้ พี่รักแม่พี่ไหมอ่ะ พี่อยากให้แม่ตายไหมอ่ะ ไปโรงพยาบาล โป้งไม่โกรธกันแล้วยายน้อย จับจับแดกเลยเนี่ย
สองนิ้วสองนิ้วไหนขอสองนิ้วหน่อย สองนิ้ว
ไหนสองนิ้วกัน
สองนิ้วยังไง
อย่าได้นี่
ไต พอไตทำงานหนักพี่ภาพหลอนแวว